ເບິ່ງອັນນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຊິມີຄວາມແຕກຕ່າງກັບລາວຫຼາຍເລີຍເນາະ ເພາະວ່າດີເຊວ 32 ບາດ 33 ບາດ ເອົ້າ ຄືມາຢູ່ນີ້
95 44
ປະມານ95 45 ວະ ທີ່ຈິງກະปั๊มน้ำมันปตทนี่กะรู้สึกมีความคล้ายคือเลยแหละทุกคน คืออยู่ลาว เพราะว่า
ขามมาจาก
ติดแคมทางนี่ขนาดน้อยเนาะ
ขามมาจากลาวเนี่ย
หึตัวนี้นี่วะ ให้ควายเผือกแต่ว่าไม่เผือกแล้วเพราะว่ากิ้งโคลนเยอะเกินไปเธอนี่ สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ มื้อนี้ตัวกับไอโรดสิพากันไปส่งของนี่แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งริมโขงเนาะแถวหนองคายคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะฮู้แล้วแหละแต่ว่าตัวก็เคยมาครั้งแรกเนาะแล้วก็หากกำลังสิไปแหละตอนนี้ก็เลยมาส่งของที่ตลาดบ้านไม้ก็เนาะนี่ทุกคนอยู่ติดนี่เลยเดี๋ยวสิส่งของได้แล้วแล้วเราก็จึงสิเดินทางต่อไปเนาะอันนี้โลนึงเด้อทุกคนเด้ออันนี้เพิ่นสั่งมาไว้ร้านอาหารเฮากะอ้ายเพิ่นก็พากันตัดแล้วก็มาส่งแบบสดๆกันนะนี่เลย ใครอยากได้ก็คือเก่าเนาะไปติดตามทางเพจเพิ่นแล้วก็สั่งนำเพจเพิ่นเลยว่าจะเป็นลูกค้าประจำเพิ่นก็ล้มนำเพิ่นเองเลยเนาะอันนี้โดยบ่ฮู้เรื่องนำ <laughs> ไอ้ร้านนี้ต้องแม่นละต้องมาละทุกคนไปไกลไปไกลมาก็ต้องมาแวะเด้ออยู่โซนโรงเขตห้านเอ้ยโรงเขตบ่อนจอดรถเนาะหรือว่าบ่อนจอดรถใหญ่ด้านหลังเนาะ
ทัชสเตชัน
Touch Station โอเคเดี๋ยวเตยสิอยู่เทิงรถนี่ท่าแหละแล้วก็สิออกไปริมโขงเลยเนาะเพราะว่าเอ้ยวันเพิ่นเตรียมเอาเครื่องเอาของไปขายอยู่พุ่นแล้วเนาะ
ซื้อน้ำมันไปฟัง
นี่ทุกคนเบิ่งอันนี้นี่รู้สึกว่าสิมีความแตกต่างกับลาวหลายเลยเนาะเพราะว่าเขาเจ้าสิมีต้นไม้ใหญ่และใหญ่หลายหลายนี่ต้นไม้พวกนี้อยู่ลาวนี่ก็บ่เคยเห็นอยู่ไสมี <laughs> บ่เคยเห็นอยู่ไสมีเพราะว่าเอาต้นไม้ใหญ่อยู่กลางเลนเพราะว่าถนนก็ค่อนข้างว่ายังบ่ทันกว้างส่ำนี้เนาะคันสิว่าก็ต่างกันอยู่เนาะต่างกันอยู่หลายอยู่ <laughs> แต่ว่าอยู่ด้านข้างอิหยังก็แถวนี้น่าจะเป็นแถวบ่ได้อยู่ในเมืองเลยนะเนาะ
ออกมานอกเมืองครับ
ออกมานอกแล้วเนาะเส้นนี้ออกไปไสได้แน่นี่
ไปพวิสัยบึงกาฬ
โอ้อันนี้เป็นเส้
ไปทะลุนครพนม
นทางใหญ่ที่ว่าใช้เดินทางแล้วบ่นี่
แม่
โอ้
บ่อีกเส้นหนึ่งมาเป็นเส้นหลัก
บ่แม่นเส้นหลักอีหว่ะ
เป็นเส้นรอบอันนี้แรกเป็นรอบโค้งเส้นนี้จะริมโค้งเลย
ลอกโค้ง โอ้
ริมตะเข็บแม่น้ำโขงไปเลยจนหอดนครพนมอ่ะ
ต้นไม้อันนี้ก็คันว่าเอาไปปลูกเอาห่มนี่ก็เป็นตาไปปลูกอยู่ได้เนาะ
ปลูกง่าย
ไอ้โรดว่า
เสียบกระติด
มันเสียบแล้วมันติดแล้วมันใหญ่ไปอู้มาเบิ่งน้ำมันอยู่ไทยเบิ่งดูดีเซล32บาท33บาทเอ้าคือมาอยู่นี่
95 44
มัน95 45วะ
44.5
<laughs>
ต
โอ้บ่เข้าใจเลยเป็นหยังน้ำมันคือมีหลายแบบแท้วะ
มันเป็น E20 ก็คือน้ำมันทดแทนไงน้ำมันผสม ดีเซลตัวเทิงเป็นน้ำมันผสม B7 น่ะน้ำมันดีเซลธรรมดา ตัวสีเทาดีเซล power power คือเกรดดีนะ
แบบ พรีเมียม
พรีเมียมเกรดดีอ่ะ
เบนซินแก๊ส โซฮอล์อย่างนี้แหละโอ้โหหลายอย่างเลยทุกคนกะสมมุติว่าเบิ่ง อันนี้ตัว มันรถจักรมันตัวใดไป
432 1,200
เบนซินบ่รถจักร
9195
91 95 91มันธรรมดาวะ
91อ่ะน้ำมันผสมหลายสมัครใช้ 95 95น้ำมันผสมหน่อย
อ๋อ แต่ที่จริงราคามันกะแบบสูสีกันเลยเนาะ
น้ำมันผสมไอ้เก่า
91เขาเจ้าก็ใส่กันตัว95พี่แลคันสิว่ามันหลุดกันแต่เท่าไหร่นึง
แม่นสตางค์
44คือกัน
ตะกี้มันต่างกันเยอะ
ต่างแค่สตางค์ซื่อ
ตะกี้ต่างกัน2 บาทพุ่นนะ
โดย
เดี๋ยวนี้มันต่างกันเท่านี้ไผจะไปใส่91
แม่น
ผสมหลายกว่า 95
ไผก็ใส่ 95โอ้ยไผใส่ดอก91เดี๋ยวนี้ถ้าอ้ายเพิ่นไปเติมน้ำมันก่อนเนาะแล้วก็สิไป สวนกล้วยเนาะบางทีสิไปถ่ายสวนกล้วยของ เอ้ยวันกับไอ้โรดนี่เพิ่นปลูกสวนกล้วยเนาะเดี๋ยวตัวสิพาไปเบิ่งว่า เป็นจังไดบางทีก็สิถ่ายสวนกล้วยแล้วแล้วก็จึงสิไปแคมป์ของเนาะตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังมาเติมน้ำมันก็ ที่จริงก็ปั๊มน้ำมันปตท.นี่ก็รู้สึกมีความ คล้ายคือเลยแหละทุกคนคืออยู่ลาวเพราะว่า แบบ แฟรนไชส์เดียวกันนะ <laughs> อยู่ลาวก็ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วก็ไปสร้างแล้วก็ รายละเอียดต่างๆค่อนข้างว่าคือกันเลย แต่ว่าอยู่พุ่นสิมีมินิบิ๊กซีเนาะอยู่พี่สิมีเซเว่นนี่ทุกคน ไอ้ มีเซเว่นแบบนี้เนาะ จ้ะโอเคเลยนะทุกคนเนาะ หลายๆอย่างที่ว่าเราบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเราก็มาได้เห็นในมื้อนี้ก็ดีคือกันเนาะ มาเปิดโลกกันสิว่า อยู่แต่หม้องเก่าก็เห็นแต่หม้องเก่าเห็นแต่แบบเก่าอยู่นั่นแหละเราออกมาแล้วนี่ก็เห็นแบบใหม่ๆเนาะ จึงไปเห็นแบบใหม่ๆเพิ่มเติม โอเคลืมเงินว่ะ
บ่พอ
เดี๋ยวนี้ให้เราไปเติมน้ำมันแล้วก็สิเอาไปให้เขาเจ้าอยู่สวนพุ่นก่อนเนาะแล้วจึงสิออกไปที่แคมป์ของต่อไป นี่เนาะตอนนี้เรากำลัง เดินทางมาต่อไม่อย่างไกลเมื่อกี้
สวนสอง garden three
อ๋อส่วนที่สอง ตอนนี้เรามาก็คือโอ้โหสังเกตเห็นสิมีป้ายหลายๆอย่างเลยแล้วก็ เด่นๆก็คือสายไฟเนาะบ่ยุ่งกันแล้วก็แบบ เป็นระเบียบกันสิว่า แบบยืนไปยืนไปเป็นสายเป็นสาย
อันนี้ก็เห็นสะพานรอบเมือง
อ๋อสะพานใหม่ เฮ้ยอันนั้นตี้ทางรถไฟตี้
บ่สะพานรอบเมือง
ฮะ
มันตายมาแต่ผุนไงตายแต่หมองเขาอยู่
สะพานหยังเกาะ
เขาเห็นรอบเมืองว่าไงรอบเมืองน้องขายวันนี้
แบบว่า สะพานลอยให้รถสัญจรได้หั่นบ่
แม่
โอ้ น่าไปเบิ่งอันนี้เพราะว่า
มาเห็นแล้ว
อยู่หนองคายนี่มีจักแห่ง เรือมีแต่แห่งเดียวยังบ่ได้แล้ว
สะพาน
สะพานลอยนะ
มีจุดนี่จุดออกก็จุดเขาทั้งคนเด้ มองเขาอยู่มองเขาพักกัน
อืม
อันนี้มันออกมานี่ออกมาถนนเส้นี
โดยล่ะ ม บ่อนเดียวนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้แต่ว่าอยู่กรุงเทพมีหลายเนาะ อืม เป็นตา
นี่ หน้าเขา
เห็นเดี๋ยวนี้เราเป็นตาขี่รถจักรขนาด แท้เลย เป็นตาใส่รถจักรมาขี่ขนาด แต่ว่าเสียดายเนาะทุกคนคันว่ามีโดรนมานำนี่แฮ่สิสุดยอดเนาะบ่กล้าเอาโดรนมาย้านเอาออกมาต่างประเทศแบบนี้ เอามาต่างแบบนี้กะ เดี๋ยวสิมีหยังมาย้อนหลังกะโอ้โหไม่คุ้มไม่คุ้ม <laughs> แต่ว่าสังเกตเห็นว่าเสาไฟฟ้าสิอยู่คนละจุดเนาะจุดนี้กะ
คนละฝั่ง
ยังบ่ทันต่อขึ้นไปเทื่อนั้นแต่จุดนี้ สิต่อขึ้น เสาไฟแต่ละจุดเห็นแต่ว่าเห็นนี่เขาเจ้าแบบ น่าจะเทต่อกันเลยเบิ่งนี่เพราะว่าคนละสีนี่ น่าจะต่อเนาะไอ้เนาะต่อบ่
ต่อจังได
เดี๋ยวไอ้เบิ่งแม่มันไปฮอดจุดนั้นแบบว่ามันมีเสาเก่าอยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่าเขาเจ้า
บ่บ่บ่
ต่อขึ้นบ่แม่นว่ะมันคือคนละสีคือว่า
บ่ เสายาวเลย เสาท่อนเดียว
คิดว่าเขาเจ้า ต่อกันไปอีก
ไอ้ที่มันเป็นแกนเนาะมันเป็นแกนอ๋อตอนแล้วขาวๆน่ะบ่
แม่น
เขากันไอ้นั่นคืน ไอ้ พวกกระรอกกระแตขึ้นไปกัดสาย มันจะเกิดเป็นไฟช็อตไงครับนี่
อ๋ออยู่พี่กระรอกยังหลายเลยเนาะ
อันนี้เขาจะกันไว้ แม่นไอ้แฮะขาวๆนะมันเป็นแผ่น แผ่นลื่นๆนะ
กับอันนั้นน่ะโอ้ยจากแบบ ต้องมื้อใดก็ต้องเน้นเห็นนะมื้อใดก็มื้อหนึงนะตัวเหี้ยนะ <laughs> เห็นอยู่ตามสวนสาธารณะนะเห็นอยู่ในข่าวเห็นอยู่ในหยัง
อ๋อบางหันช่วงนึงหันมันมาอยู่หน้าบ้านอยู่นะ
หึ
หน้าบ้านบางพังอ่ะมันมาแตะไสวุ้ตัวหนึ่งตัวใหญ่นะ
แม่นบ่ ต้องได้เห็นจักเทื่อแหละเพราะว่าอยู่พี่ค่อนข้างว่าหลาย หลายเลยแหละอยู่ลาวนี่จ้างก็บ่เห็น
แถวนี้มันจะแล่น แถวสวนนี่แล่นแล่นหลาย
แลนว่ะ มีแลนหลายวะอยู่พี่เพิ่นบ่กินวะ
อ่า เขตนี้เขาบ่กินเขากินเป็นฝั่งฝั่งนี่เขากินฝั่งนั้นเขาบ่กิน
หึ
ถามคนแถวนี้
กินแลนนั่นเด้
อ่า
อ้าวคือแบ่งกัน
โมโหมันมีหมู่บ้านเขากินกับบ่กินนะ
โอ้
ถามคนหมู่บ้านพื้นที่เขานะ
<laughs> แต่ว่าคนลาวนี่ยอดอาหารเนาะ
แม่น
ยอดอาหาร ยอดอาหารแต่ว่าตัวบ่ได้กินดอกตัวกับ เห็นหนังมาแล้วทำแม่งทำแม่งเนาะตอนนี้เรามาฮอดสวนกล้วยแล้วนะทุกคนนี่ตอนนี้เราสิเอาน้ำมันมา ส่ง น่าจะส่งคนงานเขาเอยวันเนาะแล้วก็พาทุกคนมาเบิ่งสวนพร้อมเลยว่าเป็นจังไดสวนกล้วยอยู่พี่นี่มี ได้ยินเอยวันมามี11ไร่บ่ไอ้
30กว่าไร่
ฮะ คือข้อมูลต่างกันหลายแท้โอ้ย
หน้า
10 11ไร่เป็นอยู่เฮือนพุ่นบ่
10ไร่อยู่พุ่นอันนี้33ไร่แต่ว่าเป็นหน้า10กว่าไร่เป็นป่ากล้วย10กว่าไร่
อ๋อ อ๋อ
เป็นดอน ไม้ยืนต้นอะไม้ป่า
โดย
ประมาณ4-5ไร่ ต้องยีเบิ่งเลย
ต้นโอเค
เอาเฮ็ดกล้วยประมาณ12ไร่ ที่ไถเนาะที่เขาไถแต่เขาบ่ได้บาดดอกเขาไถแล้วรถไถเขาวัดนะ
อือหือทุกคน โดย รถไถเขา
แล้วก็ข้างล่างเขาจะเฮ็ดเป็นหน้าเขากินเองกันล่ะเฮ็ดกินเองเขาล่ะ
อืมเอาเป็นไผมาเฮ็ดซั่นนะ
เดือน ก็นี่เราจะนักกันไม่เฮ็ดแต่มันขาดฝนเหมือนกัน ถ้าจะตกกับท่านพอดี
อ๋อ โดย
เราจะมาบานนั่นเด้
สิวานน่ะว่าบ่ได้ดำว่ะ
บ่ ที่บ้านล่ะ
บ่ได้จ้างคนว่ะ
บ่พักพวกกันที่ว่าจะพาไปทาบอล่ะที่พาไปสวนหนองเขาน่ะ
หึ
หนองเขาจะทาบอ ไม่พาไปมืออื่นมือ
อ๋อพักพวกเฉยหลายคนบ่
พวกเฮ็ดหน้ากันนี่แหละ
โอ้เข้าไปเลยวะนี่
อันนี้เขาจะปลูกกระเจี๊ยบ ก็ปลูกยางให้งัว
นี่บ่
รอบนี้
กำลังไถกันบ่ควายไผกัน
กล้วยอยู่นี่แหละ
ควายเจ้าบ่ โอ้หลายตัวซั่นน่ะ
อันนั้นเป็นดอนประมาณหาไรยากไปพุ่น เป็นปลาไม่ดูไม่ยังอะนะ
โดย
พ่อกับโบเฮ็ดแล้วก็ไว้ น่าจะประมาณนี้
อ๋อ
น่าประมาณ10 กว่าไร่อะ
อันนี้เด้ กองต้นไม้นี่เด้
ไปนะอันนี้เอาไปเช่าห่ม ไม่ประคาม
อันนี้เป็นลูกคนสวนวะ
แม่น
นี่น้อยๆเนาะ คือว่าลอยให้ล่ะขี่รถเข้ามานี่นี่ออกจังไดล่ะ
เขาเฮ็ดทางอ้อมเลย
อ๋อมีหนทางอ้อม
แม่น
คันว่าให้ออกทางเก่านี่จักสีออกจังไดเลยแหละทางเลี้ยวก็บ่มีน้อยๆคันว่ามันมีทางออกเท่านั้นเออโอเคแล้วไปสินะ ควายจักตัวอยู่นี่
สามมันก็ลูกมันออกใหม่
สาม
ออกลูกรอ
มีหลายคนบ่อยู่นี่
พ่อลูก สามคน
พอลูก
ลูกสองคน
อ๋อให้เพิ่นมาเฝ้าสวนให้
แม่ อันนั้นพอ
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วดูเฮ็ดนาแล้วเนาะร้านพ่อเพิ่นเนาะ
เขาเฮ็ดแล้วเขาเฮ็ดไปละเหลือแต่เฮาเนี่ยแหละ
เอาแม่เพิ่นได้ซั่น
แม่เขาเลิกทางกัน
อ๋อ นี่เนาะอันนี้ ได้เห็นหลายๆจุดเลยทุกคนเพิ่นสิจงแบบต้นไม้ไว้
อันนี้น่าจะเฮ็ด
ต้นไม้ไว้เป็นจุดเป็นจุดนี่
อาจจะเฮ็ดประมาณวันที่6
เห็นบ่
นัดรถไถ
น้ำก็มีแล้วเนาะ
แม่น
ให้เขาเจ้ามาถ่ายให้บ่
ให้เขามาตีให้แม่น
อ๋อ วันที่6
ที่แรกว่าเฮ็ดที่เก่านี่ล่ะบัดนี้รถไถบ่ว่าง
อืม
ก็เลยเลื่อน
โอ้ ต้องได้เบิกแล้วที่ ต้องได้เบิกจากคันละที่รถไถนี่เป็นจังได
ย่านเยอะหุ้นหวยอีหลี
เพราะว่ามันการสำคัญได้ข่อยวะเนาะเพราะว่าเฮ็ดเกษตรแบบนี้ก็จำเป็นเลยแหละเพราะว่า
แม่น
สุเจ้าน่ะสมควรแล้วแหละสมควรมี
คือ หามือสองอีกนะ ไม่ก็บ่ไหวแพง มือสองก็หา6 แสน5 แสน
ไอ้ก็ขับเป็นอ่ะ
บ่เด้
เฮ้ยเดี๋ยวก็ขับเป็นคันมี
แม่นคันนี้ก็เปลี่ยนนั่นล่ะเฮาบ่ได้หัด
เสียวๆนิดนึงเนาะคันว่า
นี่เข้าบ้านเข้ามาเบิ่งนะ
เขารูปตัวนึงแล้วแม่น
แปลงข้างๆกันนี่
ฮะ
เข้าบ้านจนงอกแล้ว
อันนี้ของคนอื่นเตียนี่
แม่น
เสาไฟแห้งสูงเนาะ
แม่นเสาไฟใหญ่ไปอุดร ขามมาจากลาวนะ
ติดแคมทางนี่ขนาดน้อยเนาะ หึ ตัวนี้นี่ปะ
สายไฟไปแม่น ไฟมาจากลาว
อ๋อ โอ้ มาจากลาวเนาะ
ข้ามไปโรงงานใหญ่อยู่อุดรน่ะอำเภอ หยังหวะ สำนักงานใหญ่นะ อยู่ดอน
โอ้ขนาดบูฮูน้องแหงแล้วล่ะ นี่สวนกล้วยเพิ่นทุกคน อันนี้ไอ้ปลูกกล้วยอย่างนี้ไอ้
กล้วยหลายอย่าง
หลายอย่างเลยเนาะ
น้ำว้ายักษ์น้ำว้าพระเทพน้ำว้า มะลิอองปากช่อง50
น้ำเนี่ยก่อน น้ำว่าพระเทพสิวะ
มันจะเตี้ย
คือว่าน้ำว่าพระเทพ
จะมาโหกันมันเตี้ย
อ๋อ เอาทุกคนเดี๋ยวเขาสิลงไปในนึงก็เนาะว่า เป็นเด้อมาฮอดแล้วก็ต้องลงเนาะ ที่จริงอยู่ที่ประเทศไทยนี่ก็ คือว่าแหละเนาะเราก็ได้เบิ่งจาก โทรทัศน์แน่เบิ่งจากหนังแน่แล้วก็หลายๆอย่างที่ว่าเขาเจ้ามาก็ค่อนข้างว่าดีเนาะดีหลายเนาะเส้นทางเป็นตาขี่รถจักรมาเลาะขนาด อากาศดีขนาดเลยเพิ่นอยู่นี่นี่ก็ได้ นี่เนาะเป็นสวนกล้วยเดี๋ยวตัวสิพาไปเบิ่งนิดนึง นี่ อันนี้เป็นกล้วยอันนั้นเนาะเนี่ยแม่นละกล้วยอันนั้นนั่นแหละ <laughs> กล้วยน้ำว้าแหละเนาะบ่ฮู้ว่าแม่นอิหยังแต่เพิ่นก็มีน้ำกล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยที่จริงต้นก็มีอยู่ได้ทุกคนกล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยน่ะเอื้อยเพิ่นเอื้อยได้ใจดีเพิ่นทางฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากไปให้ต้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเตี้ยส่ำใดเนาะ ต้องหาเบิ่งว่า กล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยมันประมาณส่ำใดเนาะ นี่ ควาย อุ้ย อุ้ยนกทุกคน มันมีหังอยู่นี่บ่วะ มันลี่อยู่นี่เมื่อกี้นี่ ว่าแหละเนาะ นี่ เจ้าควาย
ไก่แม่ส้นตัวได้
ฮะ
ส้น
สนวะ ควายสนวะนี่
ไปให้ละ
<laughs>
ไปแค่
ควายแค่
มันอยากห่าปุ่นไม่บอก ไม่ห่าก็หมายใจนี่ โอ้เดี๋ยวเสือกป่วยมา เป็นลิงขาด ไม่
ลูกเพื่อนบ่หัน
ลูกที่นั่นแม่ลูกมันแหละ แม่รอนแม่เผือก
แม่เพื่อก
ลูกดำ
ซื้อแพงบ่
อันนี้เอามาจากไอ้พระไทยชีวิต
เห็นอันนั้นนะเห็นนะจากไทยชีวิตอ๋อ
มาจากไอ้
โรงงานฆ่าสัตว์
บอมาจากค่ายทหาร
อ๋อ
จากโคราช
ค่อยอันน่ะเห็นอยู่ไทยเขาเจ้ามักกัน มีแบบประกวดควายอย่างเนาะ
แมนซุ่มสังน้ำน่ะ
อู้หลายเลยอยู่พี่นี่เขาเจ้าแบบ
ลักหลานเนาะ
คักนะ
ป่วยหน่อย2-3 เดือนนั่น2 ล้าน
อันนี้เด้
มีล้านหนึ่งกับบ่ขาย เข้าไปขาย
เห็นบ่ ล้านหนึ่งขายบ่บ่ขาย2 ล้านขายบ่
สองตัวนี่แหละ
บ่ขาย3 ล้านบ่ขายเป็นหยังบ่เป็นของเฮา
ว่าไม่ฟังเลย
<laughs>
เจ้าโทรหาเราเถอะนะ
นี่เนาะ
บ่โทร
บ่ฮู้ว่าราคาที่ดินนี่ราคาเท่าใดเดี๋ยวเราจึงสิไปถามเลาอีกเทื่อนึงเนาะ
คุยกับเราเหมือนเรามาแล้วล่างอยู่ตั้งเก่า
ว่า สิตกอยู่เท่าใดอันนี้เรามาเล่นสวนนี่แม่ควายเผือกแม่ควายเผือกนี่บ่ฮู้ว่าสิ ดุบ่เนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นนี่ดุดุ แม่ควายเผือกแต่ว่าไม่เผือกแล้วเพราะว่ากิ้งโคลนเยอะเกินไปเธอนี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ <laughs> อย่านะ <laughs> ยังห่วงลูกอยู่อ่ะ เป็นว่า เห็นหน้าบ่ได้เนาะ เป็นตานะขนาดทุกคนเป็นตาเอาโดรนมาบินขนาดบินเอาภาพมุมสูงงามๆเลยว่าอยู่บริเวณอ้อมข้างนี่สิมีหยังแน่แล้วก็สมมุติว่าบินภาพมุมสูงขึ้นไปสิเห็นหยังแน่เนาะ <sighs> มื้อใดมื้อหนึ่งต้องเอาเฮ็ด โดรนเฮ็ดหนังสือเรียบร้อยหลายๆอย่างมาแล้วก็จึงสิมา ใช้บินเนาะเพราะว่ามาแล้วนี่เราบ่มีหนังสือบ่มีเอกสารมานี่โอ้โหเจ็บหนักวัดเขามาเก็บคืนนี่แหละคันมีโอกาสเนาะ มีโอกาสก็ยังบ่ทันซื้อเลยถ้ามีเงิน <laughs> ถ้ามีเงินจึงซื้อโดรนแล้วก็ประกอบเอกสารแล้วก็ ถ้ามีเงินอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้มีรถส่วนตัวเนาะเฮ็ดพาสปอร์ตน่าจะเป็น คนเอิ้นรถใหญ่น่าจะเอิ้นรถยนต์บ่โอ้โหอย่าเด้อ น่าจะเอิ้นรถยนต์เนาะมาที่เพราะว่า มอเตอร์ไซค์หรือรถจักรนี่ข้ามมาบ่ได้เนาะค่อนข้างว่าลำบากเลยสิไปไสมาไสก็ต้องอาศัยพึ่งพาอ้ายเอื้อยเพิ่นเนาะก็โชคดีนิดนึงที่ว่าเรามาเจออ้ายเอื้อยเพิ่นให้อ้ายเอื้อยเพิ่นพาเลาะพาเฮ็ดคลิปให้ความรู้ด้านเกษตรหลายๆอย่างเลยก็โอ้โหดีนะทุกคนแบบว่าคันมาแบบตัวเปล่านี่ หนักทุกคนหนึ่งก็คือค่าบ้านพักสองก็คือค่าเช่ารถจักรสามก็คือเราบ่ฮู้บ่อนใดสิไปไส โอ้ยจะเป็นเพิ่นห่วงแท้ว่าเข้าใกล้นิดนึงก็เบิ่งหน้าบ่เข้าใกล้ละ สามก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะมานี่ก็ถือว่าประหยัดงบไปหลายเติบแต่ว่า ก็เกรงใจเพิ่นอยู่เนาะแต่ก็พยายามช่วยเวียกเพิ่นให้ได้หลายที่สุด ก็เบิ่ง มื้อสิกลับ สิเลี้ยงอิหยังเพิ่นจักอย่างเนาะบ่ฮู้เพิ่นสิให้เลี้ยงบ่เพราะว่าค่าข้าวสวยหยังเราก็ถามเพิ่นว่าเดี๋ยวสิออกช่วยเด้อเดี๋ยวสิไปซื้อช่วยเพิ่นก็ว่าบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบัดอ้ายไป บัดไปลาวแล้วจึงสิให้เลี้ยงคืนเพิ่นว่า <laughs> ต้องจัดเต็มต้องจัดหนักให้แล้วซั้นนะบัดไปลาวมาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีโอกาสไปตอนใดเนาะเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าสิไปช่วงลอยกระทงอยากไปเบิ่ง บั้งไฟพญานาคเดี๋ยวโต่ยก็สิพาเพิ่นไปเนาะคันมีโอกาส ฮอดยามนั้นก็สิได้ไปหั้นแหละ
มันบ่คือหมู่น่ะน้อยยากหน่อย
อยู่ในแถวมะลิอองตัวครับ
มันมีจักแถว
ไปเบิ่งอยู่จ้ะ
มันก็เป็นเหมือนที่คุยกัน
กกมะพร้าวเตี้ยเนี่ยมันเตี้ยส่ำใด
แม่ครับบักพร้าวเตี้ย
แม่น
บ่รู้เลยครับ
อ้าวอยู่นี่ก็เดียวว่ามี
บ่มี
อ้าวบ่มีอ่ะ
เตี้ยบ่ก็ทลายตั้งดินน่ะล่ะ
ฮะ
ทลายหน่วยมันน่ะตั้งดินเลย
บ่ความสูงของต้นมันสิประมาณส่ำใดวะ
มันก็สูงขึ้นเรื่อยทุกปี
แม่นบ่
คืออยู่สวนบ่ครับเตี้ย
แต่ว่าโอ้แต่ว่ามันเวลามันขึ้นแล้วมันบ่ขึ้นสูงหลายซั่นซะ
บ่
แม่นบ่หรือว่าจั่งใด
เพียงหัวเข่านี่ก็ออกลูก
ก็คือแบบว่ามัน
อ๋อแม่นบ่
แม่น
จะ คือเครือออกมาน่ะก็ตั้งดินน่ะหน่วยมันปีแรกอะ ตามซ้ำนั่นล่ะมันก็เป็นหน่วย แต่ว่ามันก็ธรรมชาติมันก็สูงขึ้นเรื่อยคือกัน
แต่ว่าปี โดยแต่ว่ามันออกผลไวเนาะสิว่าเข้าใจละ
แม่น บ่คือบักพร้าวบ้านเฮา
เนาะ
บักพร้าวบ้านเฮามันจะ3 ปี 4 ปีก็ยังเป็นหน่วยนะ
ไปใส่นี่ ไปเบิ่งนั่นว่ะ
ไปบ้าน
อ๋อ เอาลูกสาวเพิ่นไปใส่แล้วลูกสาวเพิ่น เลาะแถวนี้แหละเนาะกว้างดีวะนี่
มักเลาะหาปูหาปลาเลยนะ
<laughs> น้อยๆเนาะ
ดูตัว
<laughs> อยู่ลาวมีเฮ็ดเด้จับปูจับปลากระม่วนนั่นแหละเด็กน้อย อัน
ดูเห็ดไหนเห็ดนี่ซะพอ
นี้คือแบ่งพื้นที่ไว้นั่นแหละเนาะมีเส้นทางอย่างละเอียดดีเนาะ
เฮ็ดเพื่ออนาคตรถแบนไปได้มาแก้ของนั่นน่ะแก้ปุ๋ยแก้ไป
นี่ปุ๋ยขี้ควายก็มีตัว
อีกว่าเอาใส่ของนี่แหละบ่ได้นะ เอาใส่ยา
โอ้มีไก่คนตัวอยู่นี่นี่ ไก่เจ้าวะ
เออมาให้หมอทับ
ไก่ชนตัวหันแม่นบ่
แม่นพม่า
โอ้
แกก็จะบาทนะ
นี่เบิ่งตัวนั้นน่ะคือบ่แม่นลูกของงานเฮาเอาตีวันนี้เดียวหรือว่าเสียเดียวกันว่าละ
สายเดียวกันเฮาเอามาใหม่
สีก็ยังคือกันละความ
เอา แม่น
คล้ายๆคือกันอีก
มันเก่งเอาเพิ่นเอามาให้ทับ
ฮะ
มันเจ็บขา
อ๋อ
ไก่นมนี่ เอามาใหม่
เรื่องไก่ชนไว้ใจได้ โอ้เฮ็ดเฮือนบอกงามๆให้เพิ่นพุ่นตอนนี้นะ
แม่น
นี่ ละเอียดเลย ห้องน้ำห้องใน
อยู่เทิงบ่
เป็นตายูเลยทุกคนหน้าเบิ่งหน้าเดินนี่นะมันเป็นดินแล้วก็
อยู่ไส
เป็นตายูเนาะทุกคนเป็นนางตานั่งลิ้นกกก้องกกตะกบ
โอ้ดื่มดูน้ำมันนะไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็นหญ้านั่นทุกคนหญ้า เนเปียวะ เฮ้ยลองชิมมึงดู หวาน หญ้าเนเปียวะไอ้ นี่นะ
ยาไม่เปียก
หวานดีเนาะ ซีมึงหน่อยนึง
เดี๋ยวเด้อไม่มันไม่อยาก
หวานดี อันนี้มะกล้วยเก็บได้ปะ
ครับ
เก็บเมียนโอ้มันสุกเลยได้นี่นะ เพิ่นเอาไปขายบ่จักนี่ เพิ่นเอาไปขายวะนี่
เราไปโอบบ้านเพิ่น
เอาไปอบ อันนี้เอาไปอบไว้
กินโล
กินหน่อยนึงเด้อ
กินได้
ซีมหน่อยนึง
เอาไปที่บ่ทันไม่เราบอก
ผมมีอยู่วีนึงครับ
เอบ โอ้มีหมากมังกรพร้อม ไม่ ต้องซิมเขามีแล้วต้องซิม
โล
โอ้หมังนาดปกหลายเพิ่นสิเอาขึ้นนี่หวะ
แม่น
คิดว่าสิไปละ น้ำมันก็ยังบ่ให้เพิ่นเดือนเนาะ
ดูน้ำมันก่อน โอเคโทรมานั่ง
เอาทุกคนตอนนี้เราก็ได้
เอาดูหลอดเดี๋ยวเฮา
สมมาพาควรแล้วเนาะเราก็ได้พาทุกคนไปเที่ยวสวนเนาะแต่ว่ายังบ่ทันฮอดริมโขงเทื่อ เดี๋ยวจากคลิปหน้าทุกคนจึงสิพาทุกคนไปเที่ยวริมโขงซะเพราะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างว่ายาวยาวแฮงเนาะ เราก็บ่ได้ตั้งใจถ่ายแต่เราถ่ายมาเรื่อยๆแต่ว่า เฮ้ยมันก็น่าสนใจดีขนาดเราก็ยังบ่เคยเห็นเทื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะที่ว่าเรามานี่ ก็มาเปิดมุมมองใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปแล้วเนาะแต่อย่าลืมเด้อทุกคนเด้อฝากทุกคนฝากไปกดติดตามเพจ Garden Tree เด้อเพื่อให้ เพิ่นมีแบบว่า โอเคจังนั้นก็มีคนไปติดตามเพจให้เพิ่นอย่างประมาณนี้นะเฮาก็ไปอาศัยอยู่นำเพิ่นเนาะมีแต่อย่าลืมเด้อฝากทุกคนซะนี่ฝากขอให้ฝากเนาะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า Garden Tree เด้อ